อยากจะให้เปิดกระเป๋าหน่อยค่ะว่าช่วงเนี้ยฮิตใช้
อีกหนึ่งครั้ง
ใช้อะไรบ้าง
อะไร
ก็มาดูว่าภายใน1ปีมีอะไรยักย้ายถ่ายเทหรือว่ามีอะไรใหม่ๆมาบ้าง
มีแต่เพิ่มนะ มีแต่ทับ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 นะแม่
อ่ะอันดับแรกเลยใช้จริงไม่จกตานี่เหล็กโพ
ของดีจริง
เหล็กโผ
ก็มีอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของผิวหลังๆก็โอ้โหรองพื้นน้อยมากลงสกินแคร์กันแดดแล้วก็ปุ๊บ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 ก็
ได้เลย และอันนี้อะไรอ่ะแม่สีแดงมาใหม่หรอหรือว่ายังไงคะ
เป๊ะเลย อันนี้มันก็เป็น packaging ใหม่ตัวนี้ก็จะเบาบางสำหรับนักศึกษาแต่ก็ปกปิดนะคุมมันดีมากแล้วตัวนี้ใช้ง่ายและที่สำคัญคือสีสวยมากตัวนี้ก็พกพา
มีเบอร์อะไรอ่ะแม่มีเบอร์ใหม่เหรอคะ
เบอร์ 1 2 3แล้วก็ 3.1 3.1 มันก็จะคือจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าไอ้โทนเนี้ยก็ texture ก็คือละมุนสุดท้ายจริงๆไอ้ตัวนี้คือมันแบบดีแบบไม่น่าเชื่อลองแล้วมัน Amazing มากตัวนี้มัน gel base ของรันนะครับก็คือจริงๆแล้วทางรันทำไว้อยู่แล้วคุณสมบัติมันดีมากมันเก็บน้ำในผิวได้ดีมากคุมมันดีมากตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ก่อนแต่งหน้านี้รับรองเลยตัวนี้แบบดีจริงนะคะอ่ะจบ